<sighs> มานั่งอยู่ตรงนี้นะทุกคนเรายังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีเพราะแต่เอ่อ Christmas market มันยังไม่เปิดเนาะแต่ให้ทุกคนอะมาดูบรรยากาศของทะเลสาบเอ่อคอนสแตนต์ก่อนนะคะที่เบรเกนเนาะปกติในช่วงซัมเมอร์ที่นี่จะมีคนมานั่งแบบ เยอะมากมันจะเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยสถานที่แบบเนี้ยปกติอะมันจะเต็มเนี่ยค่ะที่นั่งเนี่ยมันจะเต็ม แต่ตอนนี้มันไม่อันนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวนะคะเนี่ยค่ะทุกคนสวยมาก สวยมาก มันเป็นทะเลสาบแล้วก็มันเย็นมากโอดินจับดูซิดิน <gasps> โอ้เย็นมาก เย็นมากนะคะ ทุกคนโอดินจะจับแล้ว เย็นมาก เย็นไหม
ไม่
ทุกคนเชื่อไหมคะเย็นขนาดเนี้ย มันมันมีบางคนอะที่เขาไปว่ายน้ำก็มีนะใช่ไหมดิน
ไม่เย็น
บางครั้งอะมันจะมีบางคนเขาลงไปว่ายน้ำเนาะใช่ไหม
ไม่เย็น
พ่อก็เคยลงไปว่ายน้ำนะ มันเย็นมากเย็นกว่าน้ำแข็งอีก อ่าเนี่ยค่ะทุกคนสวยมาก วันนี้อากาศดีจริง ๆ ไม่น่าเลยอะทำไมเขา ถึงปิดก็ไม่รู้นะ
Not cold at all.
เนาะ
Mommy, it's not cold at all.
เนี่ย อืมสวยไหมคะทุกคน
It's not cold.
เนี่ยค่ะสวยมาก
No, it's not cold. Why is this?